แม่เจ้าจับใส่ดูเด้ออันนี้เฮ็ดก๋วยเฮ็ดอันนี้ให้บักคินก่อนเด้อ เอา เอา โอเคเอาเท่านั้นก็เลิศเลยเฮ็ดอันนี้ให้บักคินกัน ใครอยู่บักทั่วเฮาเยอะแยะเนาะ
ถั่ว
บักทั่วเฮาหลายซื้อบักทั่วนำอีง้อมเจ้าหลายเลย
ถั่วป่นนะ
บ่ถั่ว ถั่วฝักยาวเอามาใส่อัน
ขนมจีน
ขนมเส้น
คนเขาชอบคลิปอันนั้นคลิปที่ว่าเรียก ขนมจีนแล้วไม่เคยกินแหม
ติ
เออ
บัดพ่อมันตายมันคืออันอิหยังสดกินสดกินไม่ใช่หมายแล้วว่า อันนั้นล่ะยาย
บ่เคยกินเพิ่นคิดว่า
ได้ซื้อนั่นนะแม่นบ่
เออได้ซื้อ
แต่สิประหยัดปานนั้นเราบ่เคยกินเลย
เนาะ โอ้ยอันนั้นกินอิ่มแล้วก็ว่าเรียกได้สิบ่เคยกินคนปานนี้แล้วเนาะ เว้า หักหาน้ำใจกันพูด เอา ถ้วยบักคินไปใส่น้อนี่เนาะ
ตัวบ่กินก็อยู่ใต้นั่นเด้
อยู่ใส่ยาย
ใต้ตั้งใต้เจ้าลง นั่นล่ะ
ไม่มี
ฮะ
ถ้วยบักคินมันใบใหญ่ๆเด้
เป็นนั่นแหละก็อยู่หั่นเจ้า
อยู่ไหนฮะ มื้อวานนี่เนาะขอไปใส่หรือยายอยู่ใส่ละหึ ขอไปใส่อิหยังบ่
แก่เปียกเจ้ามาแก่นี่อยู่เนี่ย
ติเออล้างให้มันจะขาวถ้วยบักคินน่ะน้อยๆมันบ่ได้ดอก
อยู่ใกล้ตาก็บ่เห็น
ไปใช้ถ้วยอื่นสิ
ยืนล่าง เออ
บ่ถ้วยอื่นมันบ่ได้ คินมันต้องถ้วยนี้ถ้วยมันเหลืออยู่ใบเดียวเท่านี้ถ้วยบักคินน่ะ
นั่นน่ะแตกไปสิ
เออแตกเบิดแล้วมันเบิดรุ่นมันเบิดอันนั้นมันเบิดอายุมันข้อยซื้อมาโดนตั้งแต่สมัยเปิดร้านพุ่นเด้ยายถ้วยหมู่เนี่ย เบิ่งจะว่าสีมันเตอเบิดแล้วยาย <laughs> จะว่าสีมันเตอแล้ว เก่งแม่ขาวสวยบ่
ถามนั่นแหละ
เออแม่ก็ขาวอยู่เดะ
เออ นี่เออยิ่งออกแดดยิ่งออร่าเออ
อายุใกล้สิ60ปีแล้วอันผิวสวยปานนี้ก็ถือว่าเลิศอยู่เดะเก่ง
เออ ไม่หย่อนไม่ยานเนาะ
อีหลีเด้อ เออบ่ย้อนเต่งตึงเปี้ยๆเนี่ย หอจอน่าเจี๊ยะจริงๆน่ะ
เออหอจอหน้าเจียเนี่ย ไหนหันหลังดิ นี่
ก็สวยอยู่ด้วยล่ะเก่ง
เออหลังเนียนนะเนี่ย
อาแม่
เออ
หอจอน่าเจี๊ยะจริงๆอีหยังวะภาษาฝรั่งแม่บ่กล้าว่าแม่ย้านว่าบ่ถูก
นะ
แต่สายอเมริกก็ยังว่าบ่ถูกอยู่
ก็ไม่เป็นไร
เขาว่ายั่วเพศดิบ่นี่ โอ้ยบักหมาลูกกูโอ้ยน้ำอ่ะ
เอาน้ำมาจากไหน
น้ำเฮียน่ะ น้ำแม่เอามาจับขนมเส้นดิ เราต้องเอามาจุ่มมือได้เกมมันยังบ่ติด มันเหี้ยน่ะ น้ำ เซล สิกินหยังวะ หิวคือกันเลย ซื้อลูกชิ้นให้ลูกชิ้นกัน มาลูกชิ้นมาลาแล้ว อ่ะ เธออยากปรุงเธอก็ปรุง เก่ง